ชาวโซเชียล อ
แคมนะคะ
ย่าแปลกใจนะทำไมเราขึ้นมาแหกกฎนิดนึง
ขึ้นมาชั้น
สี่ค่ะ
4 ค่ะชั้น4สวยมากเลยมาดูกันดีกว่านะคะ
อลังการเลย
สวยไหมคะทุกคน ชั้น4สวยมากมีน้ำตกไหลลงมา แต่ว่าฟ้าไปถึงชั้น5ไม่ได้ค่ะ
มีคนเฝ้า
มีคนเฝ้าแย่จังเลยค่ะ
เสียดายปุงปุงเลย
เดี๋ยวลงไปเลยนะ
นะคะมาดูกันว่าอากาศหนาวเย็นขนาดไหนแล้วคุณฟ้าเราจะกล้าลงไหม เอาลงแล้วค่ะไปแล้ว
เย็นมากเลยค่ะทุกคนหนาวมากเลยเปียกหมดเลยอะแล้วก็ต้องขี่รถกลับหัวหินอีกเปียกมากเย็นมากมีปลาเยอะด้วยปลาตอด้า
เฮ้ยแต่บรรยากาศอย่างนี้ก็ดีนะคะคุณฟ้า
สวยมากเลยทุกคน
ดูดิดูดิอิจฉาไหมล่ะอิจฉาไหมล่ะ บรรยากาศดูเป็นชั้นๆลงมาเลยเสียดายไหมคะ
เสียดายที่ไม่ได้ไปชั้น5ตกสูงลงมามากเลยตกมาสูงมากมานี้ค่ะ วันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะถ้าว่างเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวกับฟ้าและก็น้องตินนะคะวันนี้ก็
เสียดาย
ขอลาไปก่อนนะคะหนาวมากเย็นมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ให้คุณฟ้าเขาเล่นไปก่อนนะคะเราก็ต้องขอจบกันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย